สวัสดีน้ำยามเย็นกันครับ บรรยากาศตอนเย็นมาเดินเล่นในสวน สวนมะพร้าว สวนใบเล็บคุดนี่ครับใบเล็บคุดผักชีสวยๆกลับจากตลาดนะครับก็เลยแวะชมสวนเล่นยามแลงจักหน่อย มาเบิ่งบรรยากาศเห็นมือนี้มันบรรยากาศดีนะครับ หลังที่ฝนตกไปแล้ว หยุดตกมาได้สามสี่มือแล้วนะครับเนาะโอ้ยหกหลายนะครับนี่มาทันได้ตัดหญ้าถางหญ้าฉีดยาหญ้าอยู่มาหาเบิ่งบกพร้าวบ่ค่อยติดหน่วยครับ ติดแต่ต้นกลางซางอยู่ <laughs> กำลังใส่ปุ๋ยครับกำลังดูแลเขาใส่ปุ๋ยเขาอืมเดี๋ยวก็คงได้ติดหน่วย ได้ดิวได้กินแล้วล่ะครับมะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วบรรยากาศดีต่อครับยามแลงบ้านนอกเขานะครับ มาเบิ่งต้นไม้ใบหญ้าใบเขียวกัน นี่แต่มะพร้าวน้ำหอมเอ้อปีนี้นะจะได้ผลผลิตอยู่ครับปีนี้ เพราะว่าพร้อมได้ผลผลิตแล้วล่ะ แต่ว่าบ่ได้ใส่ปุ๋ยจักเทียกำลังมาใส่เขาวังหนาฝนนี่คิดว่าปีหน้าปีหกแปดนี่ ได้กินหน่วยอยู่ แต่ได้ขายนี่ยังบ่รู้ว่าจะได้ขายบ่แต่ที่ได้ได้กินหน่วยนี่ได้แน่นอน เพราะว่าบางเตินเพิ่นก็มีหน่วยแล้วนะครับกำลังงามนะครับอันนี้กล้วยกล้วยน้ำว้าพันธุ์พื้นบ้านบ่ท่านได้ไปเบิ่งหม่องตัดหญ้าไว้นะครับ ว่าสิเป็นจังไดอันนี้หาใบเล็บคุดผักชีมาแซมไว้นะครับเนาะเดี๋ยวก็จะได้มาแซมอีกอยู่ เดี๋ยวจะได้กำจัดวัชพืชก่อนค่อยมาแซมเขาพูนทางพุ่นตัดหญ้าไว้บ่ท่านได้เอากำจัดวัชพืชอีกรอบหนึงนะครับ เดี๋ยวรอกำจัดวัชพืชอีกรอบหนึงก็สิได้เอากล้วยไปขุดหน่อกล้วยแยกออกไปปลูกครับ เพราะว่ากล้วยน้ำว้าพันธุ์นี้ถ้าปลูก ดูแลดีๆนะครับเนาะใส่ปุ๋ยใส่หยังนี่เขาจะเคี่ยใหญ่กำลังการเลยล่ะครับนี่เนื้อแน่นน้ำเอาคลิปนี้ฝากไว้สำนี้ก่อนนะครับ คลิปเที่ยวสวนยามเย็นเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ